สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะ วันนี้ผมนั่งอยู่ในรถตู้นะครับของสถาบันสอนผมอาจารย์ใหญ่ เดี๋ยวช่างใหญ่จะ ถ่ายให้ดูว่ามีใครบ้าง ตอนนี้นะครับเราก็ อยู่กับ ลูกศิษย์นะตาแป๋วแววเนี่ย นะครับก็มีอาจารย์วันนะนนทบุรีวันนี้แล้วก็อาจารย์ชวี นะครับแจ้งวัฒนะสิบสี่นะเจ้าของร้านปานช้างซาลอน วันนี้พวกเราจะไปออกหน่วยกันที่ไหนกันเนี่ย
วัดหนองใหญ่ค่ะ
เพราะน้องใหญ่เนี่ย เรารอพวกลูกสาวกำนันใช่ไหมคนคนคนหนึ่งเนี่ยที่ยังมาไม่ถึงเนี่ย นะครับลูกสาวกำนันแล้วก็อะไรช่างจุ ช่างจุบอกว่ากำลังนั่งแท็กซี่ไปยูเทิร์นอยู่ตรงหน้าตลาดยิ่งเจริญอยู่ แล้วก็ ช่าง
ช่างนิด
ช่างช่างนิตยาเนี่ยบอกว่า ไลน์มาบอกอาจารย์ว่าหนูนอนตีสาม ออกมาไม่ทันลืมตั้งนาฬิกาปลุกเขาบอก นะครับแต่ว่าช่างใหญ่ก็ เขาบอกว่าจะตามไป อันนั้นก็รู้เรื่องแล้ว ก็จะเหลือลูกสาวกำนันคนเดียวนะครับซึ่ง มาไกลหน่อยมาจาก สมุทรสงครามนะ นะครับก็ไปเรียนตัดผมนะครับ กับอาจารย์ใหญ่นะครับสามสิบวันนะครับจบแล้วแหละ แต่ไปทำงานที่ ชลบุรีนะครับไม่มีเวลาได้ตัดผมเลย เขาไม่รู้ว่าจะตัดผมได้หรือเปล่าไม่เพราะมันน่าจะเข้าเส้นหมดแล้ว นะครับหรือว่าเข้าฝักหมดแล้วนะ ทีนี้ เราก็มานั่งชะเง้อรอคอย รอคอยลูกศิษย์อีกนะ นะครับไม่ใช่ว่าออกออกมาแล้วจะได้ไปเลยไม่ได้นะต้องรออีก วันนี้ก็มีคนขับคนมา ครับคือคุณอะไรครับ ชื่อคุณโอใช่ไหม
พี่โอครับสวัสดีครับ
คุณโอนะคุณโอ ก็ มีประสบการณ์เรื่องการขับรถตู้นะครับรับส่งพนักงานที่บริษัทใช่ไหม หรือว่ารับทัวร์
รับทัวร์ครับ
พาชาวบ้านไปเที่ยว ก็ถูกตัวนะ ครั้งที่แล้วก็จะให้ลูกศิษย์อาจารย์ใหญ่คือช่างวิทย์บางบางใหญ่ซิตี้ขับนะแต่ช่างวิทย์ก็เป็นนักดนตรี แต่ว่าคุณโอนี่ก็เป็นนักรักนะ นักรักล่องเรือหารักไหม <laughs> นะครับตอนนี้ก็ รอครับเดี๋ยวตอนนี้มีท่านหนึ่งนะครับจะเป็น ครับ ช่างวิรุณนนทบุรีนะเนี่ยนะครับก็ ท่านก็นั่งอยู่ข้างหลังนะ นั่งอยู่ข้างหลังแล้วก็มีนู่นนะสาวใต้น้องนุ้ย น้องนุ้ยเมื่อวานนี้ สอนภาษาใต้ให้ช่างใหญ่นะ ชื่อว่า คำว่าอะไรวะ
วัด วัด
วัดอะไรวะ
วาดเนี่ยได้ผลเห็นไหมได้ผลอ่ะพี่วิรุณไปวัดเมียเมียด่า
วะ วาดวาดวาดเบียร์วาดเมีย วาดเมียแปลว่าตะคอกเมียนะครับแปลว่า พูดจาไม่เพราะกับ เมียนะ วาดเมียวาดเมียวาดเมีย ได้คำภาษาใต้หนึ่งวันละคำ วาดเมียเสียงเจ้าเจ้าอยู่ท้ายรถมัน วาดเมียอ่า ไปวาดเขาโดนเมียเขาด่าสวนมาอีกปวดหัวเลย มีเมียมันลำบากมากหาผัวดีกว่าไหม มีผัวดีกว่า <laughs> อ่า ครับ ก็นั่งชะเง้อชะแงนะฮะรอ ลูกสาวกำนัน เมื่อไรจะมาทีนี้ ก็รอไปก่อนนะครับ ร้องเพลงรอ ยิ่งกว่าจับปูใส่กระด้งนะครับ การที่จะ นัดนะครับลูกศิษย์มา ออกหน่วยนะครับเห็นไหม แต่ละคนก็ต่างคนต่างมานะ มีใครว่าจ้างพวกเธอมาป่ะเนี่ย
ไม่มี
ไม่มี
จ้างตัวเอง
จ้างตัวเองควักเงินกระเป๋าตัวเอง เงินที่เราทำมาหากินโดยสุจริตเนี่ยเปิดร้านตัดผมเนี่ย แล้วก็มาทำบุญไง อยู่ที่ว่าเราจะทำบุญแบบไหนอ่ะจะทำบุญ ถวายโลงศพ ซื้อโลงศพ หรือว่าถวายวัดเป็นค่าน้ำค่าไฟสร้างกุฏิสร้างเมรุสร้าง โบสถ์วิหาร สร้างศาลาหอฉัน ก็แล้วแต่คนชอบนะชอบยังไงก็ว่ากันไปแต่ช่างพวกเรานี่ก็
มันมันก็ไม่ได้ทำบุญอย่างเดียวอาจารย์ไปหาความรู้ด้วย
ทำบุญกับคน ทำบุญกับคนนะ
ไปหาวิชาความรู้
แล้วพวกคุณมีความสุขแล้วพวกคุณไปตัดผมให้ขอทาน ไปตัดผมให้คนเร่ร่อน มีความสุขเหรอ
ค่ะ
ผมถามช่างชวีมีความสุขเหรอคุณไปตัดผมให้คน คนรวยมั่งคนจนมั่งคนมีรายได้น้อยมั่ง
ก็มีความสุขค่ะ
เหรอ
เพราะเขาไม่ได้ อะไร ไม่เรื่องเยอะเขาน่าสงสารนะบางคนเขาน่าสงสาร
เหรอ เหรอ ทำไมคุณไม่ไม่แจกเงินเข้าไปเลยไม่ต้องให้ไปตัดที่อื่น
เขาไม่มีเงินก็เลยต้องไปตัดผมให้เขา
เออเรามีเงินเนี่ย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 มาแล้วเนี่ย ขาประจำผู้ยิ่งใหญ่ว่าสะพานใหม่ ดูเขาน่าสงสารไหมชีวิตเขา
ดูเขาใส่ทองเส้นเบอร์เริ่มเทิม
ดูสิ คนเขาลำบากอยู่
มาแล้ว เอาพี่วันเอาของออกมา
ลูกสาวกำนัน
โอ้ยมา
ดูดิ
มาพี่วันวาง
อาจารย์สวัสดี
มา
นะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีทุกคนนะคะ
จ้าจ้าจ้า
สวัสดี จอดรถทำความรู้จักกันก่อนไหมสักชั่วโมงหนึ่ง
จ้ะ
แม่ดู แรงๆกว่านี้เธอ อืม ทีกับผู้ชายนี่รุนแรงจัง ทีกับประตูรถนี่เบาเบา
ไม่ค่ะ
นะ ช่างจูนี่ ไม่ได้ตัดผมมากี่เดือนแล้วเนี่ย
หนูช่วยถือไหมคะ
เดี๋ยวเขาถ่ายเธออยู่น่ะ
อะไรนะคะ
เขาถ่ายเธออยู่
ไอ้เธอไม่ได้ตัดผมมากี่เดือนแล้วกี่กี่ปีแล้วเนี่ย
อ๋อ ตั้งแต่เรียนจบไปหนูก็ตัดเดือนหนึ่งสองครั้งเองค่ะอาจารย์
โอ้เดือนละสองครั้ง เพราะฉะนั้นวันนี้ ตั้งแถว ให้จอยนครนายกคนที่หนึ่งนะ คนที่สองให้ช่างจู้อยู่ตรงกลางเลย
นี่เราออกเส้นตัดใหม่เลยใช่ไหมอาจารย์
แล้วก็ให้ครับครับออกซ้ายเลย แล้วก็คนที่สามให้ช่างตู่นครศรีธรรมราชนะ สามคนต้องก่อกลุ่มกันไว้ ห้ามแตกแถวนะเพราะอะไร พวกเธอเหมือนไข่แดงอะเธอต้องอยู่ตรงกลางเลย <laughs> แล้วให้อาจารย์ชวีอาจารย์ชวีอาจารย์วันเนี่ย ดู ดูอยู่ช่วยกับอาจารย์ใหญ่ด้วย เพราะว่า ไม่ได้ตัดนานมันก็อาจจะมือไม้แข็งมันลืมๆมันไม่เป็นไร ก็ยังดีที่เรายังมีความพยายาม ขยันอดทนที่จะ มาออกหน่วย เข้าซ้ายเลยพี่ เป็นไงขับขับคนขับรถคนขับรถใหม่วันนี้เป็นไงผ่านไหม นิ่มไหมนิ่มไหม
ต้องให้ถึงวัดหนองใหญ่ก่อนค่ะ
โอ้
ค่อยประเมินค่ะ
เหรอเขาประเมินใช่ไหม
ใช่
คือถ้าถ้าไม่ผ่านก็คือต้องให้ไปซื้อข้าวกินเอง
อาจารย์เมื่อคืนฝันเลยอ่ะ
ฝันว่า
ฝันว่าถึงคนขับรถคันคนใหม่
เหลือมีผู้ชายฝันถึงผู้ชายหรือเปล่า
แล้วก็ <laughs> แล้วก็อาจารย์แล้วก็ไอ้ตู่ฝัน
ฮะ
เนี่ยฝันว่าขับ คนรู้ว่าคนขับรถคนใหม่นี่แหละ แต่ว่าไอ้ตู่อะมันมาเป็นคนขับ แล้วก็มีอาจารย์ แล้วก็มีคนขับใหม่
เหรอ เหรออ๋อนี่ฝันเลยเหรอ
ใช่
รู้ล่วงหน้ามาก่อนหรือเปล่าว่าจะมีคนขับใหม่
ก็อาจารย์บอกอยู่ก็เอาไปคิดไง
ก็รู้อยู่ใช่ไหม
ก็เอาไปเออ
อ๋อไปคิด กินเยอะไปหรือเปล่า
ก็ฝัน ฝันตอนเช้ามืดด้วยนะ
เออเหรอ ฝันก่อนเพราะเลยสายมาใช่ไหมวันนี้เลยมาสาย <laughs> โอ้ย ช่างตู่นครศรีธรรมราชบอกว่าอาจารย์ เดี๋ยวเราไปทำอาหาร ร้านจาชวีนะบอก ผมบอกว่าให้มันห่างๆกันหน่อยพวกเธอให้เขาได้ไปหามาหากินหน่อย อย่าไปอยู่ติดกันมาก เพราะจะไม่เบื่อกันเลยอยู่แค่อยู่ทุกเจอหน้าทุกวัน เหมือนผู้ชายอ่ะ เจอหน้าทุกวันเขาก็เขาก็เบื่อนะผู้หญิงก็เบื่อเหมือนกันผัวกับเมียอยู่ด้วยกันทุกวันก็ทะเลาะกัน
ก็นั่นมันผัวเมียมันคนละแบบอาจารย์
เอ้าเหรอคนละแบบเหรอ
ผัวเมียแบบแบบว่าอยู่กันใหม่ก็ไม่เบื่อถ้าอยู่นานๆก็เบื่อ
อ๋อ ผมไม่มีประสบการณ์ต้องถามช่างตู่นู่นอยู่ข้างหลังเขามีประสบการณ์เรื่องความรัก
อะไรอาจารย์ ประสบการณ์อะไรเรา
<laughs> ประสบการณ์ ประสบการณ์ ประสบการณ์เรื่องความรัก แล้ว เอจู้ออกจากบ้านตั้งกี่โมงอ่ะ
ออกจากบ้าน ก็ไม่นานนะคะอาจารย์ชั่วโมง กว่า
โอ้ เธออยากตัดทรงอะไรวันนี้
ส่งอะไร ลองส่ง
ลองทรงอะไรอะ ลองทรงต่ำกลางสูงใช่ไหมทรงอะไรก็ได้
เอาสามทรงหก
อ๋อแล้วก็ทรงอะไรอีกทรงที่ขาดไม่ได้คือทรงนักเรียน
ใช่ค่ะยังไม่ได้ตัดเลยค่ะทรงนั้น
อ๋อวันนี้เดี๋ยวให้ตัดคนแรกเลย ให้ตัดหัวแรกเลยทรงเรียนเนี่ย นะ แล้วก็
แต่วันนี้แกสอนภาษาใต้นะ
ก็วันนี้ อาจารย์ทวีกับอาจารย์วัน ไม่ต้องตัดผม สอนลูกศิษย์อาจารย์ใหญ่ หาวิธีสอนแล้วกัน ให้ก็ตัดให้ได้ นะเพราะว่าอาจารย์ทั้งสองท่านเนี่ย มีความรู้ความสามารถนะการสอน ในสไตล์ของตัวเอง แล้วก็ ตัดผมมาเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นต้องให้วิชา เดี๋ยวพี่ไปเข้าปั๊มปตทข้างหน้านะ ให้วิชา คนอื่นลูกศิษย์ โดยไม่หวังผลตอบแทน นะก็พวกเรากำลังเดินทางไปที่ วัดหนองใหญ่นะครับตรงข้ามตลาดสดวงศกรเขตสายไหมนะครับกทมนะ เพื่อจะไปตัดผมให้ชาวบ้านนะเป็นการออกหน่วยนะครับทุกวันเสาร์นะ ดูเบื้องหลังครับเบื้องหลังของ ทีมงานช่างใหญ่ไหม วันนี้สบายหน่อยนะครับมีพี่โอ๋นะมาช่วยขับรถโอ้ย ปวดหลังปวดเอวปวดขา สารพัดเลยปตทพี่ปตท ครับ ใครจะเข้าห้องน้ำ ใครจะเข้าเซเว่นบอก คนขับเลย ว่าให้จอดรอนะคนขับก็เช็คด้วยนะว่าลูกศิษย์มากี่คน เราตอนขึ้นรถเนี่ยครบไหมนับเหมือนรถทัวร์ นะไม่ใช่ว่า ครบไม่ครบไม่รู้ขับไปดูถึงวัดแล้วลูกศิษย์ยังเข้าห้องน้ำอยู่เลยไม่ได้นะ ดูแลให้ดีๆให้ก็ปลอดภัย ทั้งอะไรทั้งขาไปและขากลับ ใครไม่กลับก็ต้องมาแจ้งใช่ไหมต้องมาแจ้งคนขับมาแจ้งอาจารย์ มาแจ้งเพื่อนเพื่อนไว้ คนไหนจะไปตัดผมให้ชาวบ้านที่ที่ที่อะไร ผู้ป่วยติดเตียงเนี่ย ก็ต้องมาแจ้ง ไม่ใช่ไปแล้วกลับไม่ได้ไม่ได้นะ ถ้าชาวบ้านเขาอะไรมารับมาส่งก็ดีครับแต่ยังไงก็มาแจ้งอาจารย์ก่อนปตทนะครับสาขาเทพรักษ์ตัดไปนะไปที่ บี เจ็ด ครับพี่ เรา บี เจ็ด นะ ต่อคันนู้นก็ได้นะ คันนู้นก็ได้นะหลัง คันนู้นน่ะหลังนู้น เอาวันนี้ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย